วันนี้เราจะมาทำเมนู
ผัดกิมจิหน้าชีสครับผม
นี่ดูกิมจิกันเลยนะคะ
มาเรามาลงกันก่อนเลยกิมจิกิมจิกิมจิใช้ง่ายๆนะฮะอยากใส่อะไรก็ใส่อบใช้เบคอนอบชอบ นี่แล้วแน่นมากผักเยอะด้วย
คือจะใส่อะไรก็ได้ต้องมีกิมจิเท่านั้นแหละ
ถูกต้องมีกิมจิกับโคชูจังแล้วก็ขอใส่น้ำมันงานิดนึงฮะเพื่อความหอม
เพราะมันคือข้าวผัดกิมจิ
เวลามีน้ำมันงาแล้วมันหอม หอมมาก หอมสุดๆเริ่มยุบๆแล้วนะคร
มาเริ่ม ใชั
บมาตามด้วยโคชูจังลงไปผัดครั
่ เป็นซอสที่วดีชอบมากค่ะโคชูจัง
บ เออที่วดีชอบมากมากจริงๆมากมากที่สุดเลยแหละ
เวลาไปกินปิ้งย่างเกาหลีต้องขอซอสนี้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
ตามด้วย
กิมจิของเราลงไปครับแน่นๆโอ้
โอ้ พูดว่า
หอมมากตอนนี้
ยั่วน้ำลายมากนะคะ
อบขอชิมรสนิดนะฮะนี่ตะเกียบตักรสชิมได้
อ๋อใช่ปลายมันมีความเป็นช้อนเนี่ย
อืม
ความเป็นหลุมอยู่
อร่อย เข้มข้น คราวนี้นะฮะตามด้วยข้าวสวยลงไปครับผัดกันแบบง่ายๆเลย
โหข้าวเยอะมาก
อืม
กลิ่นเกาหลีใช้ได้
แน่นอนอันยอง
แล้วเชฟหน้าตาเป็นไงคะช่วยให้คนคอมเมนต์มานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครั บข้าวผัดกิมจิของเราครับรสชาติสะใจแน่นอนเดี๋ยวเอาใส่ชามนะฮะแล้วมาดูกัน
ไปต่อครับคุณ
เสร็จแล้วนะฮะมีชีสใช่ไหมครับโรยไปเลยโรยไปเยอะๆจริงๆถ้าทำอย่างนี้แล้วนะฮะจะเข้าเวฟก็ได้นะแต่ว่าอบมีวิธีเร่งด่วนกันนั้นครับ มาครับเพื่อให้มันละลายนะฮะ
โอ้
เบิร์นแบบนี้เลย
เบิร์นไปจ้ะหอมมาก
นี่ไม่ไหม้เกมนิดหอมอร่อยเชื่อดิ นี
นี่ ดูสิ
่สวยงามตามท้องเรื่องแล้วเราก็มีนี่ครับไข่ดาวที่อบเตรียมเอาไว้ สองฟองไปแบบนี
อ๋อ ก็ว่าเว้นไว้ทำไมครึ่งหนึ่ง
้ ใช่แล้วก็หอมครับที่ซอยไว้โรยลงไปเลย
อือหือ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดกิมจิหน้าชีสของเรา
ยืดไหม
ย
โอื
ดแน่นอนความยืดไม่ต้องห่วง
้
บอกว่ายืดก็คือยืด สะใจสุดๆบอกเลยนะฮะแต่แซ่บแน่นอน มา ลุยฮะ
นั่นเป่าแค่เป่าแค่นั้นเหรอคะ ฟูดเดียวเหรอคะ
โห อร่อยเข้มข้นแล้วชีสที่ burn มันหอมกลิ่นไหม้ๆอร่อยมาก
โอป้าเป็นคนไม่รู้จักร้อนไม่รู้จักเผ็ดนะคะ
อร่อย ไข่แดงเยิ้มๆนะครับ ราดมันชีสเยิ้ม
อืม แล้วกินกับเบคอนอยู่ข้างในด้วยนะ อือหือ
ๆมา ลุยฮะ
ร้อนใช่ไหมคะ
อืม อร่อยมากเข้มข้นมาก มา คำท้ายฮะ
โหดูควัน
ลุย
อบกินหมดชามแล้วนะคะยังไม่ควันยังไม่หายนะคะ ของยังร้อนอยู่
ข้าวผัดกิมจิหน้าชีสสุดยอดเฉียบ